ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย อ้าวลัคนาราศีพิจิกครับทุกท่านฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะนับตั้งแต่วันจันทร์ที่30สิงหาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ล่ะวันอาทิตย์ที่5กันยายน นะครับเป็นสัปดาห์ที่ดาวของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นยังไปโคจรอยู่ในเรือนการงานนะ ดาวเจ้าตัวโคจรในเรือนการงานอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดี นะครับเท่ากับว่าเรือนการงานนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นยังมีความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ยังจะชอบและผลักดันคุณอย่างดีเพราะอะไรล่ะเพราะว่าคุณฟังให้ดีนะครับผมปฏิปต่อเรื่องของดาวให้ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะเป็นเกษตราธิบดี เล็งไปยังดาวพฤหัสพฤหัสเล็งอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อยู่ในภพที่4ของชาวพิจิกแล้วนอกจากได้ปทุมเกณฑ์แล้วดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ทั้งงานและเงินของคุณนั้นยังไปได้อย่างดีในสัปดาห์หน้า โดยเฉพาะวันพฤหัส ศุกร์เสาร์เป็น3วันที่ดีในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็จะมีไม่ดีอยู่2วันหัวท้ายนั่นก็คือวันจันทร์ที่30สิงหาและวันอาทิตย์ที่5กันยายน นะครับ2วันนี้จะหงุดหงิดเรื่องบริวารบริหารงานผิดพลาด ทำปัญหาจุกจิกยุ่งๆมาให้เราฉะนั้นดูให้รอบคอบนะเอากินน้ำชาก่อน นะ ชาวพิจิก นะครับวันจันทร์จะจุกจิกหงุดหงิดชิบหายเลยงานเยอะต้องแก้ปัญหาแล้วเสือกผิดพลาดอีก นะเยอะไม่ว่าแล้วผิดพลาดด้วยเนี่ยต้องระวังแล้วก็วันอาทิตย์ที่5กันยาจะมีจุกจิกหงุดหงิดแต่อาจจะหมายถึงกับญาติกับเพื่อนกับพี่น้องก็ได้มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเข้ามาถึงอ่ะ ก็ดูให้ดีแล้วกันนะในวันอาทิตย์ที่5กันยายนนะครับ ส่วนเรื่องการเงินผมย้ำอีกครั้งว่า ดาวเดินดีการเงินจะคล่องตัวมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับจะความรักจะดำเนินไปได้อย่างดี มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอย่างดี นะคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบพอเพราะเสน่ห์แรงไง เสน่ห์แรงมีโอกาสจะมีคนมาชอบพอนะก็ดูให้ดีก็แล้วกันผมบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบพอไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีฉะนั้นตัวท่านเองต้องพิจารณาดีๆ นะครับนี่คือสิ่งที่อธิบายให้ฟัง กันแบบชัดๆตรงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ภาพโดยรวมผมถือว่าถ้าไม่นับหัวท้ายคือจันทร์และอาทิตย์นะจันทร์ที่30สิงหาอาทิตย์ที่5กันยายน ถือว่าสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่ง ทีเดียว นะใครที่ ทำอาชีพอิสระหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กมีโอกาสจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน โชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล